พอได้ไหมเจื้อน อินิคชั่น คือตัวเมื่อสักครู่นี้ มันอยู่ตรงกลางระหว่างของสองสิ่งในที่เดียวกัน มันจะผ่ากลางหัวก็ได้ มันจะเป็นสเปรย์ดรายในตาก็ได้ มันจะเป็นผ่าแตงโมก็ได้ อินิคชั่นก็ผ่ากลางระหว่างตุบตับก็ได้ มันอยู่ในศูนย์กลางของตุบตับ เอาภาษาไปก่อน เอาความจำภาษาไปก่อน โอเคนะครับ ส่วนเบาลอย เบานิ่ง นั่นหมายความว่าเราได้ผลลัพธ์ของ ครส. ย้ำให้ดีนะ ครส. คือตัวหนึ่ง ครส. คือกระบวนการแจ่วฮ้อน มันจะเป็น ครส.